มาตำมะขามน้อยครับผม เตรียมพริกไว้แล้วมะขามน้อยล้างแล้วครับผม น้ำปลาร้าครับผมนี่ ผงนัวครับน้ำตาล เตรียมพร้อมครับผมมามาตำมะขามกันครับ เติมผงนัวลงไปเลยครับ ตำพริกให้ละเอียดครับ ใส่มะขามลงไปครับผม ตำบ่เบิดนะครับตำแค่ส่วนหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ ถือว่า ละเอียดหรือว่าแหลกดีแล้วครับผมมะขามแหลกดีแล้ว แต่ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงครับผม ตอนนี้ปรุงครับผมน้ำตาล ตาลไปซ้อนหนึ่งครับผม ซ้อนหนึ่งพอนะผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายครับ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้า นี่ครับผมยี่ห้อนี้ครับผม โอ้นัวดีขนาดครับผม ครั้งที่แล้วนี่ตำบักหุ่ง นัวนัวครับมาวันนี้มาตำมะขามน้อยแซ่บๆกันครับ นี่ครับผม เติมน้ำตาลน้ำปลาร้าลงไปครับ ผงชูรสใส่ตั้งแต่ตำบักพริกครับผม เข้ากันดีแล้วครับผม ซิมเบิ้งเมื่อกี้นี่โอ้โคตรนัวเลยครับผม ตอนนี้ตำเรียบร้อยแล้วครับ ก็แซ่บครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมตำมะขามน้อยแซ่บๆครับ